ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับถังขยะ ตอนนี้ก็ใช้ถังขยะตัวนี้นะครับ ขนาด 13 ลิตร ที่เคยรีวิวไปแล้วมาประมาณเกือบเดือนแล้วนะครับ ก็ถ่านใกล้หมดคิดว่าอย่างนั้น ก็เลยมีแนวทางหาไอเดียที่จะใช้ไฟบ้านกับถังขยะตัวนี้นะครับ ก็เลยคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับจากถ่าน 2 ก้อนนะครับ ไปเป็นอะแดปเตอร์ เท่าที่สังเกตดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นถ่านขนาด 2A นะครับ 1.5 โวลต์ 2 ก้อน หมายความว่าไฟตรงนี้คือ 3 โวลต์นะ ผมจะเชื่อมตัวนี้ใส่อะแดปเตอร์เข้าไป ก็เลยเอาไอเดียมาฝากนะครับ แล้วก็เอาสินค้ามาให้แนะนำเผื่อใครจะซื้อหามาใช้จริงๆ ก็ใช้กับตัวอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างอื่นก็ได้นะครับ ก็ดูว่าใช้ถ่านกี่ก้อน ถ้าเป็นถ่าน 2 ก้อนก็จะเป็น 3 โวลต์ ถ้าเป็นถ่าน 4 ก้อนก็จะเป็น 6 โวลต์นะครับ จริงๆ ก็ไอเดียนี้เป็นไอเดียทั่วไปนั่นเองนะครับ แต่ว่าผมจะจัดเซตไว้ให้นะครับ นี่เป็นอะแดปเตอร์ที่ซื้อมา ก็จริงๆ สั่งจากจีนเลยนะครับ โดยตรงขนาดประมาณ 3 โวลต์ แล้วก็ประมาณ 1 แอมป์ จริงๆ 1 แอมป์เนี่ยก็ไม่ได้ใช้เต็มนะครับ ขึ้นอยู่กับระบบเขาจะดึงไปใช้ เน้นที่ voltage นะครับ ความต่างศักย์ 3 โวลต์นั่นเองนะครับ แล้วก็สายก็จริงๆ สายเข้ามาประมาณ 1 เมตรนะ ผมก็มีเชื่อมต่อแบบนี้เป็นสายแดงแบบนี้ครับ แดงดำแบบนี้มาอีกประมาณเกือบ 2 เมตร เพราะว่าถังขยะอยู่ไกลจากปลั๊กนะครับ ก็มีการซ่อนสายเอาไว้นะครับ แล้วก็เพื่อความสวยงามนะครับ ผมก็มีแจ็คแบบนี้ เพราะว่าเผื่อบางทีเราจำเป็นจะต้องถอดออกจากอะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นสายเอาไว้เชื่อมกันนะครับอันนี้เป็นแจ็คแบบนี้นะครับ แบบนี้นะ ก็เห็นมีขายออนไลน์ซื้อมาใช้จริงๆ เป็นแบบไหนก็ได้นะครับ จะเป็นแจ็คตัวเมียแบบที่เข้ามากับอะแดปเตอร์ก็ได้นะครับ เป็นการเชื่อมเท่านั้นเองนะครับ ฝั่งนี้จะเชื่อมกับถังขยะนะครับ หลังจากที่เชื่อมต่อแล้วนะครับ ก็เชื่อมต่อง่ายๆแบบนี้เลย สีดำนะครับ ก็ขั้วลบด้านในนะครับ แล้วก็สีแดงด้านนอกแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำรอยบากไว้ให้สายไฟออกมาแบบนี้นะครับ ออกมาตรงนี้นี่เลยนะครับ สายไฟสีดำกับแดงออกมาช่องรอยบากตรงนี้นะครับ ก็ปิดไปเลยเนี่ยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สายไฟขยับให้เรียบร้อยนะครับ ขยับให้เท่ากัน แล้วเราก็ให้ออกมาตรงนี้นี่นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะ นี่ แล้วก็จะสามารถปิดได้นะครับ นี่นะครับ ก็ออกมาตรงนี้ก็ปิดได้แล้ว นี่นะ ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังเราก็จะได้แบบนี้ มีสายไฟออกมา นี่ก็แน่นดีนะครับ สายไฟตัวนี้ก็จะเอาไปเสียบกับอะแดปเตอร์นะครับ ส่วนตัวอะแดปเตอร์เรานะครับ อยากได้สายยาวแค่ไหนก็เชื่อมต่อเอาเองนะครับ ของผมก็น่าจะประมาณ 3 เมตรนะ สายไฟต่อเองนะครับ ไฟ 3 โวลต์กระแสก็น่าจะไม่เยอะนะครับ ประมาณไม่น่าจะถึง 500 มิลลิแอมป์ด้วยซ้ำไป สายไฟขนาดเล็ก หรือขนาดใหญ่แค่ไหนก็ได้นะครับ จริงๆก็เนี่ยแค่นี้ก็ไหวนะครับ เสร็จแล้วเมื่อสักครู่เราก็ต่อสายเนี่ยครับ จะเห็นว่ายาวมากเลยนะ นี่เลยนะครับ แล้วเราก็เอาตัวนี้มาเชื่อมต่อนี่นะครับ แบบนี้นะ โอเค ง่ายๆเลย เป็นความรู้การต่อไฟพื้นฐาน แต่ก็ต้องมีอุปกรณ์ที่ครบเท่านั้นเองนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่เลยนะ หลังจากต่อไฟให้นะครับ ต่อไฟให้เรียบร้อยแล้ว ทำงานได้เหมือนใส่ถ่านนะครับ แล้วก็ทำงานได้คงที่แล้วก็เร็วกว่าด้วยนะครับ นี่นะ ก็เข้าไปในระยะ โอเค ง่ายๆเลยนะครับ เป็นไอเดียพื้นฐานของการต่อไฟเท่านั้นเอง เราแทนที่ถ่าน 2 ก้อนด้วยอะแดปเตอร์นะครับสำหรับคนที่ชอบไอเดียอยากทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของตัวอะแดปเตอร์สั่งจากจีนได้เลยราคาไม่ถึง100นะครับ ใช้งานได้ง่ายๆ แล้วก็สายไฟก็หาเองได้นะครับ สำหรับคนที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ทันที แล้วก็สำหรับคนที่ชอบสินค้าประเภทนี้ไอเดียทางไฟฟ้ารถยนต์แล้วก็บ้านก็รบกวนกดติดตาม แล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ จะมีคลิปแบบนี้ทั้งไอเดียที่ดีไม่ดี แล้วก็เป็นทางเลือกมาแนะนำตลอดเวลานะครับ สัปดาห์ละ 2 คลิปสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ